พระนครศรีอยุธยา ราชธานีเก่าในครั้งอดีตของคนไทย แม้จะถูกข้าศึกศัตรูเข้าเผาผลาญแบบทำลายล้าง ด้วยเจตนาจะมิให้บูรณะได้ แต่ทุกวันนี้ก็ยังมีร่องรอยของความรุ่งเรืองในอดีต มีโบราณสถานและโบราณวัตถุอันทรงคุณค่ามากมาย บางคนที่เคยไปเยือนราชธานีเก่าแห่งนี้ อาจจะไปเที่ยวชมแบบผิวเผิน และอาจจะไม่ทราบว่ามีมหาเจดีย์องค์หนึ่ง ซึ่งกล่าวกันว่าสร้างโดยพม่า เพื่อประกาศความมีชัยชนะเหนือชาวไทย ไว้ใจกลางกรุงศรีอยุธยา วันนี้รุ้งแปดสีจะพาไปดูครับ สถานที่ที่เราจะพาไปชมนี้เรียกว่าภูเขาทอง ซึ่งตั้งอยู่นอกเกาะเมืองพระนครศรีอยุธยา ไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือตามทางหลวงหมายเลขสามศูนย์เก้า สายอยุธยาอ่างทอง ระยะทางสั้นๆครับ ประมาณไม่น่าจะเกิน สอง กิโลเมตร เจดีย์ภูเขาทองจะตั้งอยู่กลางทุ่งนา มองเห็นแต่ไกล เราจะผ่านวงเวียนพระบรมราชานุสาวรีย์ของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ก่อนจะเข้าไปสู่เจดีย์ภูเขาทอง ก็ไม่ควรพลาดที่จะแวะสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์นี้ องค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงม้าศึก งามสง่ามาก ประดิษฐานอยู่บนแท่น และลานหินสีขาว เลยไปทางด้านหลังพระบรมราชานุสาวรีย์นี้ เราก็จะถึงเจดีย์ภูเขาทอง รูปทรงแบบมอญ คือฐานองค์ระฆังจะบานผายใหญ่กว่าเจดีย์แบบไทย แต่ยอดเจดีย์นั้นเป็นแบบไทย เจดีย์นี้เป็นการสร้างแบบที่เรียกว่าย่อมุมไม้สิบสอง ตั้งอยู่บนฐานที่ใหญ่มาก ฐานมีสี่ชั้น ชั้นล่างแต่ละด้านยาว หกสิบเก้า เมตร ฐานชั้นที่สองก็จะแคบลงเหลือ หกสิบสาม เมตร แล้วพอถึงชั้นที่สามก็ลดเหลือ สามสิบเก้า เมตร พอถึงชั้นที่สี่ก็ลดเหลือ สามสิบสอง เมตร พระเจดีย์นี้มีบันไดที่สามารถขึ้นได้ทั้งสี่ด้าน เรื่องราวของพระมหาเจดีย์นี้ยังเป็นที่สันนิษฐานที่แตกต่างกัน ทีมงานได้ลองค้นคว้าเท่าที่พอจะรวบรวมได้ ซึ่งขอนำมาเสนอไว้ณที่นี้ว่า พงศาวดารฉบับพระราชหัตถเลขา กล่าวว่า สมเด็จพระราเมศวร โอรสของสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งหรือพระเจ้าอู่ทองผู้สร้างกรุงศรีอยุธยา ได้ทรงสถาปนาวัดภูเขาทองขึ้นเมื่อปีพ.ศ. หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ สำหรับองค์ภูเขาทองนั้น ตามหนังสือคำให้การชาวกรุงเก่ากล่าวว่า พระเจ้าหงสาวดีบุเรงนองเป็นผู้สร้างเมื่อพ.ศ. สองพันหนึ่งร้อยสิบสอง อันเป็นปีที่ไทยต้องเสียกรุงศรีอยุธยาแก่ข้าศึกเป็นครั้งแรก เอกสารของหมอแกมเฟอร์ แพทย์ชาวเยอรมันที่เดินทางเข้ามาสู่กรุงศรีอยุธยา พ.ศ. สองพันสองร้อยสามสิบสาม ได้เขียนจดหมายเหตุพร้อมกับวาดภาพเจดีย์ภูเขาทอง แล้วอธิบายว่า เจดีย์องค์นี้โปรดเกล้าให้สร้างขึ้นโดยสมเด็จพระนเรศวรมหาราช เพื่อเป็นที่ระลึกที่ได้ชัยชนะแก่กษัตริย์พม่า แต่อีกมุมหนึ่งครับ ก็มีนักวิชาการบางท่านสันนิษฐานว่า เจดีย์นี้สร้างขึ้นโดยบุเรงนอง กษัตริย์พม่า เพื่อประกาศชัยชนะเหนือกรุงศรีอยุธยา เมื่อคราวเสียกรุงครั้งที่หนึ่งแต่สร้างไม่เสร็จ ทำได้เพียงฐาน ต่อมาสมเด็จพระนเรศวรมหาราชโปรดให้สร้างต่อเติมขึ้น เจดีย์นี้จึงมีเพียงฐานที่เป็นแบบมอญ แต่องค์เจดีย์เป็นศิลปะแบบไทย การต่อมาได้มีการกล่าวถึงเจดีย์ภูเขาทอง ในพงศาวดารฉบับพระราชหัตถเลขา พอสรุปได้ความว่า เมื่อพ.ศ. สองพันสองร้อยแปดสิบเจ็ด สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศโปรดให้ปฏิสังขรณ์องค์พระเจดีย์และพระอารามวัดภูเขาทอง ความในพงศาวดารฉบับนั้นเขียนไว้ว่า ในปีนั้นคือพ.ศ. สองพันสองร้อยแปดสิบเจ็ด ทรงพระกรุณาโปรดให้ปฏิสังขรณ์พระมหาเจดีย์และพระอารามภูเขาทองหกเดือนจึงสำเร็จ หลังจากนั้นก็ไม่พบหลักฐานว่ามีพระมหากษัตริย์พระองค์ใดในกรุงศรีอยุธยาโปรดให้บูรณะปฏิสังขรณ์วัดหรือพระเจดีย์นี้อีกเลย เมื่อต้นกรุงรัตนโกสินทร์ปีขานเดือนสิบเอ็ดแรมแปดค่ำ พ.ศ. สองพันสามร้อยเจ็ดสิบสาม สุนทรภู่กวีเอกแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ได้เดินทางมานมัสการ พร้อมทั้งแต่งนิราศภูเขาทอง ได้พรรณนาสภาพของเจดีย์ไว้ว่า ครั้นรุ่งเช้าเข้าเป็นวันอุโบสถ เจริญรถธรรมาบูชาฉลอง ไปเจดีย์ที่ชื่อภูเขาทอง ดูสูงล่องลอยฟ้านภาลัย อยู่กลางทุ่งรุ่งโรจน์สันโดษเด่น เป็นที่เล่นนาวาคงคาใส ที่พื้นลานฐานปัด ถัดบันได คงคาไหลล้อมรอบเป็นขอบคัน มีเจดีย์วิหารเป็นลานวัด ในจังหวัดวงแขวงกำแพงกั้น ที่องค์ก็ย่อเหลี่ยมสลับกัน เป็นสามชั้นเชิงชานตระหง่านงาม บันไดมีสี่ด้านสำราญรื่น ต่างชมชื่นชวนกันขึ้นชั้นสาม เวียนทักษิณจินตนาพยายาม ได้เสร็จสามรอบคำนับอภิวัน มีห้องถ้ำสำหรับจุดเทียนถวาย ด้วยพระพายพัดเวียนดูเหียนหัน เป็นลมทักษิณาวัตรน่าอัศจรรย์ แต่ทุกวันนี้ชราหนักหนานัก ทั้งองค์ฐานรานร้าวถึงเก้าแฉก พเยอแยกยอดสุดก็หลุดหัก ปีพศสองพันห้าร้อย จอมพลป.พิบูลสงคราม นายกรัฐมนตรี ได้มีบัญชาให้จัดการบูรณะซ่อมแซมพระเจดีย์ภูเขาทองอีกครั้งหนึ่ง แล้วทำลูกแก้วด้วยทองคำหนัก สองพันห้าร้อย กรัม ประดับไว้บนยอดพระเจดีย์ อันหมายความว่าได้รับการบูรณะเมื่อพศสองพันห้าร้อย หรือ ยี่สิบห้า พุทธศตวรรษ และแล้วหลังจากนั้นมาประมาณ ห้า ปีเศษ คือประมาณพศสองพันห้าร้อยห้า ก็มีคนร้ายบังอาจลักลูกแก้วทองคำบนยอดพระเจดีย์ดังกล่าวไปเสีย ทุกวันนี้ถ้าท่านผู้ชมเดินทางไปเยี่ยมชมเจดีย์ภูเขาทอง ก็จะเห็นว่าเจดีย์ภูเขาทองนั้นได้รับการบูรณะทาสีใหม่เป็นสีขาวสวยงาม และทางกรมศิลปากรก็กำลังบูรณะองค์ประกอบอื่นๆรอบๆเจดีย์อยู่ครับ